อืมอ่ะอ่ะเล่นนะ เป็นของเล่น มันไม่เป็นของเล่นของลูกเหรอเนี่ยฮะ ใช่ไหมเป็นของเล่นของลูกเหรอ
Do you want to play continuously? Monkey.
เอาอะไรเจเว่นจะเอาอะไร หืมเจเว่นจะเอาอะไรลูก โอ้ยโอ้ยอืม
Do you want to play continuously?
อืมโอ้ยโอ้ย โอ้ย พอยัง
Goodbye.
โอ้ย อืม goodbye แล้วเห็นไหมเนี่ยเกมมัน goodbye แล้ว goodbye โอ้ย
Little friend, please press any button you want.
เอา โอ้ย เขาบอกมาเป็นของเล่นของลูกเขาเหรอเนี่ยหัวมาม้านะเนี่ย อืมหัวมาม้านะเนี่ย อืม โอ้ย เออ เออ โอ้ย
Do you want to play continuously?
เออ เหนื่อย เจนที่มามา แง่ อืมอืม